เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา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 เออจวด <laughs> เออ เอาพี่น้องมาอันนี้เป็นบ่อสองนะครับเออตามเขามาเตรียมปั๊บก็จวดกันเลย อ่าเป็นบ่อสองบ่อแถมนะครับอ่า อยู่ใกล้ๆสนามบอลนะครับอ่าอยู่ตรง ใกล้ๆกับ อ่าเรือนจำครับอ่าเรือนจำ มาบ่อนี้ฟรีนะครับแถมนะครับแถม ฮะเป็นไงพี่ชูเม็ดบ่ โอ้โห อ่า เราลุ้นครับลุ้นกันสักหน่อยพี่น้องเม็ดดีอยู่ครับ โอ้โห เม็ดดีอยู่ครับเม็ดอะไรก็รอลุ้นกันครับมา เม็ดเม็ดอยู่ครับเม็ดเม็ดอยู่ครับ อ้าวอ้าวเออ เอาแล้วครับ โอ้ดูฝั่งนี้เม็ดเออ เม็ดบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ครับ มาลุ้นหน่อยพี่น้องเม็ดอย่างนี้ โอ้โห ทองหวานได้ทองทองล้วนล้วน <laughs> โอ้ทองแพงเลยเอาแต่ทองแล้วช่วงนี้นี่ โอ้โอ้อันนี้อันนี้ก็ทองครับทองดำ <laughs> ดูครับโอ้ พระคุณทอง โอ้ พี่น้องดูครับเอา หวานให้เอาแต่ทองอย่างเดียวเลยไม่มีปลาอื่นล้วนเลย เห็นแต่ทองแพงโอ้ทองแพงเมื่อวานเอาทอง โอ้ เอา ชู ไหนล่ะไม่ทองกับเขานี่
ซุ่มยูมปลาไหมครับปลาไหม
เออเราดูชมแล้วทั้งไม้ทั้งโคลนน่าจะเยอะครับปลาน่าจะมุด ปลานิลนี่น่าจะมุดอยู่เลยครับ เอาเอาเก็บบรรยากาศกันสักหน่อยนึงพี่น้องชาแรกก็จะประมาณนี้แล้วครับตื่นเต้นหลายรูปแบบ อ๋อ มาตรงนี้ครับเม็ดเต็มเหมือนกันครับ ปลาหรือไม้ครับ ฮึบ ฮึบ เม็ดเต็มแหแต่มันจะเข้าไหมพี่น้อง ใต้ต้นชำชาครับ ปึ๊บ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  โอ้โหได้ทองได้ทองเหมือนกันได้ทองเหมือนกัน โอ้นิดหนึ่งทองอุ้ยสองสามตัวอยู่ครับเออ ปลาทั้งไม้ครับเอา ครับมาพี่น้องดูพี่เล้งนะครับ
หาอยู่เนี่ยตัวใหญ่แล้วมั้ง
ฮะโอ้ มามามา ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดสกอนดูเม็ดสกอน เออ เออ ได้แต่ฮือดู เออ เอาเอา
ตัวหนึ่งไปแล้วนี่ เจ๊เจ๊ไม่ได้ซื้อบัตรอย่าลงนะเจ๊
ฮึบ ฮึบ อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับเม็ดเม็ด ตึกตักไหมตึกตักไหมตึกตักไหม เอามีลุ้นมีลุ้นครับมีลุ้นครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับแบบนี้แบบนี้มีลุ้นครับปึ๊บปึ๊บ สองตัวอุ้ยหลุดนู่ โอ้แต่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้เกือบว่าติดสามสี่ตัวหลุดพี่น้องเหลืออยู่สองตัว นี่แต่ตัวใหญ่อยู่ครับ เหลืออยู่สามตัว
โอ้ตัวใหญ่มาก
นี่ ตัวสวยเลยครับตัวสวยเลยครับโอ้ยตัวนี้นี่
ขอบปนินเลย
มาพี่น้องก็บอกว่าตัวแรกตัวแรก ตัวแรกใสใหญ่เลยครับดู โอเคโอเค ดูครับตัวเบิ่ม โอ้พี่น้องดูเจ้าดูนะครับเต็มแหเลยครับปลาทอง เออ เต็มอันเนี้ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเอาเห็นมาแต่ไกลมาพี่น้องดูเขาได้ปลาแพงตัวนี้ ปลาทอง เออ นะมาเรื่อยๆครับทีละตัวทีละตัว เอาโคลนมันลึกตมมันลึกครับ มาไหมครับมาไหมครับพี่หลิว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 หลิวพี่หลิวโอ้โอ้พี่หลิวโอ้โห โอ้ได้ตัวใหญ่ครับ เออ โอ้ยพี่น้อง น้องเลาะฟังขึ้นมาแล้วเลาะฟังขึ้นมาแล้ว
อ้วนครับ
ใสใหญ่อยู่ครับตัวอ้วนเลย เออ นี่ ปลานิลบ่อนี้สีเดียวกันกับคนถ่ายเลยครับ ที่ผมไม่บอกนะว่าเป็นสีอะไรครับคนถ่ายสีประมาณนี้แหละครับ <laughs> นี่ครับแต่ละตัวครับแต่ละตัว หายากหน่อยครับแต่มันคุ้มค่าอยู่ครับ โอ้ตัวนี้เจ็ดแปดขีดนี่แล้วครับ ตัวงามเลยพี่น้อง ของดีหายาก มาอีกแล้วครับเมื่อกี้ตัวหนึ่งอันนี้สองตัวโอ้ เล็กกับใหญ่ครับ ตัวนี้สีชมพูเลย อ๋อ แต่ยากนิดนึงพี่น้องต้องแช่นิดนึงเป็นเม็ดขึ้นโชว์ให้เห็นเลยครับ เอา เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ นู่นนู่นนู่นเม็ดดู เม็ดละวานครอบโดนเลยพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ของแท้ของแท้ ฮะหลุดไปตัวหนึ่ง
ไหนล่ะ
อุ้ยตกไปแล้วเมื่อกี้นะ
เอ้า
อุ้ยอย่าได้พี่น้อง
โอ้ตายพี่เหรอยา
ของแพงด้วยของแพงด้วย นี่ครับตัวรุ่นๆกันเลยตกไปเมื่อกี้เนี่ย ย้อนไม้โทษไอ้โทษไม้เนี่ย
ต้นไม้
ย้อนไม้เนี่ยย้อนไม้เนี่ยแหละเออ แหมกว่าจะได้แต่ละตัว
ว่าจะได้เตะตัวต้องใส่วิชา ไล่จากกอวัวไปแล้ว
ม้วนแล้วครับมาไหมครับม้วนแล้วครับ เอาเอาเขย่าเข้าไปเขย่าเข้าไปเขย่าเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีทางทางอยู่ครับทางทางโอ้โอ้โอ้ หนึ่งสองตัว
ตัว
อ่าสองครับ เดี๋ยวเก็บทีละตัวเนาะ ไม่เอาเยอะครับแกบอกเอาทีละตัว วันนี้หวานสักร้อยครั้ง เอาร้อยตัวไปเลย
ร้อยครั้งกับร้อยตัว ทั้งรวมทั้งไม้ต้นใบไม้ปุ๊บว่ามัน
เอา แกได้มาหนึ่งอีกแล้วครับ
เออใบไม้มันหลายข้างล่าง
ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับ
ใบไม้หนาตึ๊บเลย
อ่าพันไว้แล้วครับพันไว้แล้วมา มีมากกว่าหนึ่งไหมครับมากกว่าหนึ่งไหมครับเอ้ยเอ้ยหนึ่งหรือสองกี่ เอาเอาม้วนแล้วเขย่าแล้วครับเขย่าแล้วครับ มีมากกว่าหนึ่งไหมมากกว่าหนึ่งไหม เขย่าเข้าไปเขย่าเข้าไป เอาแล้วครับ เอาไล่ปลาก่อนพี่น้องไล่ปลาก่อน ปลดปลาไล่ลงล่างก่อนครับ ตัวใหญ่อยู่นะ ปึ๊บมามีไหมครับโอ้มาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่งย่า ได้
มันแท้เหนั่น
สองตัวครับ เนื้อรู้มือไหม
มือไหม
พี่สนองมาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่ง
หนึ่งตัว
เอาตัวเดียวก็โอเค
ปลาโทนปลาโทน
ปลาโทนคืออะไร
นั่นก็ปลาตัวเดียวนั่นแหละ
อ๋อโทนคือตัวเดียว
ครับเหมือนกับว่าลูกชายโทนลูกชายเดียวอันนี้ก็
อ๋อ
<laughs> แน่ถูกปลาโทน
เหมือนอันนั้นเนาะมีอันเดียวโทน <laughs> อ๋อหรืออะไร
ขึ้นขึ้นละสามสี่ตัวมีแต่ตัวละโลครับ
อะไรหัวเราะอะไรอีกแล้ว
ปลาอยู่ทั้งหมด
ฮะ
นี่ อะไรสามสี่ตัวสามตัว อ่าเขาว่าทางนี้ขึ้นมามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องโอ
โอ้ไม่ธรรมดาเด้นี่ โอ้
้
เฮ้ยแหผ้าหมานแท้มื้อนี้
โอ้ย
เฮ้ยมึงเฮ็ดยังสั่น
สามเลยครับ อืมดูครับมีแต่ใสสวย
นี่สูบน้ำเนาะ
นี่ นี่
ให้มุดรถตัวนั้นรถมึง
อ่าต้องสู้กับใบไม้สู้กับตมกันหน่อยครับ
เฮ้ย
นะ
สู้ตาย
ดูตาย <laughs> เออ อ่าอันนี้ต้องใช้ฝีมือกันนิดนึงพี่น้องบวกความใจเย็นครับ ปลามีครับตัวสวยใสสวยด้วยครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ ใช้เทคนิคพิเศษใช้ทักษะ นะจะเป็นบ่อแถมไหมเนาะอันนี้ต้องเสียตังค์นะครับ นะ ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผม พอได้ลุ้นกันอยู่ครับผม